อืมครับ นกกระทาปิ้ง
พวกเครื่องในพวกหัวพวกอะไรต่ออะไรมันลงไปต้ม
เฮาก็จะใส่ มีไข่ด้วยเนาะ
ไข่ด้วย
อืมต้ม ต้มมาซดน้ำซุปร้อนๆโอ้โหอย่าให้เหลือครับ
เออไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีอยู่มาสองสื่อมาอะไรไง
สวัสดีครับผมมาราชแนลครับ วันนี้มาตามล่าหานกกระทาครับ ติดใจครั้งที่แล้วซื้อไปตัวสักห้าบาท ด้วยแกงอ่อมครับ วันนี้มาเอาอีกครับ วันนี้ว่าจะเอาไปลาบนะครับเนาะ อะไรป๋า โอ้โหลิ้นไหม
เอาไปกินกับลาบ อืม
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบมั้งเนี่ยใช่ป่ะ
อ๋อได้กี่อันอ่ะ
สี่
สี่อันสามบาทอันห้าบาท
อืม
ห้าบาท
ป๋าไปทำอะไรเอาไปผัดอีกเหรอ
เอาไปกินกับลาบนก
โอ้แจ่น้ำปลากะ
อืม เจ้านกยังไม่มา
นี่ไง
นี่ไงเจ้านก
เออแม่แม่อ่อน
ไม่อ่อน
นกกระทา
ไม่อ่อนนกกระทา
มีถึงตัวนกถึงไข่นี่
เจ้า
ไข่นี่มันจะได้นี่แกนบาทกะ
มันถุงเจ้าบาทลูก
มีกี่มีสาวแกนก็
มีสิบหกแกนถ้าเจ้าแกนนี่มันได้อะลูก
โอ้ พุดตื้นเนาะ
มันขาดทุนอ่ะผู้ตื่นอ่ะ
เอา
เอาซิมอย่า
สิบรถก่อน
มันมันไม่ได้ตัวสามบาทนะซิม
ก็เลยว่าแม่เอาสิบรถจะลดอีอ่ะ
เอาแม่แถมตัว ชัว
อ่า
เนาะ
เอาสิบตัวตัวใหญ่เลย
สี่
โอ้ยป๋าครั้งนี้แล้วสี่ตัวกินแทบไม่หมดนะ
ห้า
อืม
เจ็ด
อันนี้สิบตัวเลยนะ
วันหลังเอาไปแกงป่าก็ได้
เก้าใช่
เอาหมดหมดนี่สิบ
สิบ นี่สิบแล้วสิบสองเอามาเลยเหรอแถมมาตัวแล้วนะ
อันไหนบอกแถมตัว
เฮ้อ
แถมตัวก็เป็นสิบเอ็ดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 อีกอย่างน่ะ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยก็สิบเอ็ดก็
อืมอันนี้ก็อันนี้ก็แถมกะ
เต็มมา
แถมหมดแล้ว
มาเลยแถมหมดแล้วตายกัน
ก็สิบแถมหนึ่งอ่ะเนี่ยสิบแถมหนึ่งไม่เอานะ
ก็สิบแถมหนึ่งอันนี้ ใจจะถึงหรอก
อ่าจะถึงแล้วลดแถมนะเนี่ย
มันลดมาได้แล้วลูก
ลดมาได้แล้ว
ถ้าลดแถมไม่ตายมาล่าเอาแม่ไปเลี้ยงไปเนาะ แม่ไม่เข้าละ
อุ้ยเหลือตัวเดียวเองเนี่ยแถมแถมเนี่ยกะ
อยู่ในนั่นแหละคู่มันไม่หรอลูก
มีมีคู่อยู่แหละ
ถ้าลูกก็ไปไปสักห้าบาท
อ่า
เป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าไป
เออพอแล้วอันนี้ก็กินมาเกลี้ยงแล้ว
อุตส่าห์ช่วยนะเนาะ
เอาเหรอ
อุตส่าห์ช่วยแม่นะเนาะ
มดเนี่ยครับนกโอ้โห
อันนี้เนอะละนี่เนอะ
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้กินกินมาหมดละ
เดี๋ยวไปทำเมนูนะ
ข้างเคียง
<laughs> แม่ออนการสั่นกองนะ
แม่ออนการสันกอง
ไปซื้อหอมข้างเคียง
เอาบอกเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทร
อีกเลยนก เบอร์โทรมันอย่างเนี่ยลืมไม่เห็นละ
ผมผมตัวเก่าจำมาได้แน่ๆนอนอ่ะ
นึกนึกบอกเดี๋ยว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  เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม เจ็ดสามสองแปดแปดเจ็ดหนึ่งเจ้าแม่ออนนกกระทาเจ้ากาสันกอง
ครับส่งทั่วโลกเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับไปแล้วแม่ครับครับสวัสดีครับตอนนี้กลับมา
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ถึงบ้านแล้ว วันนี้เราได้อะไรมาป๋า ก็คงหู้แล้วแหละ <laughs> อันนี้มาใส่ท้ายให้ดูเนาะโอ้โห
นกกระทา
โดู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  สิบเอ็ดตัวครับ ทั้งหมดลองจังแล้วสองกิโลนะป๋านะวันนี้
เดี๋ยวจะทำการลาบ
อืมเนาะ
กระย่าง
อืม
ย่างนกกระทา
มาครับตอนนี้มาดู ป๋าชำแหละนกกระทาโอ้ติดใจขนาด ถ้า <laughs> แล้วแกงออมไป อันนี้จัดมาสิบเอ็ดตัวนะป๋าวันนี้ ดู โอ้โหนี่ครับผ่าอกแล้วก็เราแยกเครื่องในออกเนาะ เครื่องในนี่เราจะเอาต้มเนาะ ใช่ไหมป๋า
ตามใจแล้วแต่จะคิดเมนูได้
อ๋อนี่ครับ
ผัดกะเพราก็ได้ทำอะไรก็ได้
นี่นะต้มดีกว่ามั้ง
ต้มก็ได้
ผัดกะเพราก็ได้เนาะอืม อืม อันนี้ก็เอาต้มออกเป็นหัวเป็นตีน <laughs> เครื่องในครับพร้อมไข่ครับ ตับเป็นกลืนเป็นหัวใจมัน นี่ อันนี้เป็นส่วนปีกเนาะ เป็นปีกเป็นคอเป็นหัวครับนี่เดี๋ยวไปต้มอืมโคตรมันเอาไปต้มครับ
ก้นมันด้วย
อันนี้ลาบเขาก็ลาบ ทั้งกระดูกมันเลยกระดูกมันอ่อนๆนะครับ แล้วเชฟมัดทำอะไรฮะ
เอาเกลือใส่เจ้าเดี๋ยวจะต้ม ช้อนครึ่ง
อ่า
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืมนี่
ลงไป
ลงไป
นี่เป็นเครื่องต้มครับ
แล้วก็รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือด
ใส่ใส่ซุปอร่อยป่ะซุปอย่างไร
ซุปอร่อยไปแล้วค่ะหนึ่ง
มาครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาจะมาหมักนกครับ หมักนกกระทาเอาไปย่างครับนี่ อันดับแรกเขาจะมี สามเกลอนะครับสามเกลอครับ เมื่อสามเกลอเจอกันครับผลลัพธ์คือความอร่อยครับมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย
เฮ้ยทำไมเหม็นแก๊สว่าแก๊สดับเปล่าเนี่ย
ไม่รับ
ไม่ดับไม่ดับป๋า
รากผักชี
โอ้โหป๋าอะไร
กระเทียม
ไม่ดับนู่นแก๊สยังติดอยู่เขาก็สะดุ้งว่า
แล้วก็
<laughs> แก๊สติดอยู่นะ นี่
แล้วก็พริกไทย
เอามาหมักนกกันต่อครับ เอาใส่เลยเอามัดใส่เลย ครับ
น้ำมันหงอย
สามเกลือน้ำมันหอย
น้ำมัน <laughs> กะเอาเนาะ
อืมหน่อย เอาละอืม โอ้โห มันดีครับหมักย่างแบบง่ายๆนะเนาะ
ผงนัว
อ้าว ผงนัวไหน
เนี่ย อ้าว
อันนี้มันใจนี่
นึกว่าผงนัว
<laughs> นี่มันใจ
ของของ
นี่สิ่งเสพติดเหรอเนี่ย
อะนึกว่าผงนัว
อันนี้ยาคืนป่อ อ่าซอสฝาเขียวหน่อยเอาพอแล้วครับ
อ่าพอแล้วค่ะ เอามา ตอนนี้ช่วงโควิดนะเจ้าไปไหนก็บ่ได้ถุงมือก็ซื้อบ่ได้
อืม จะใส่เกลือหน่อยก็ ใส่เกลือละลายก็ดีนะมันประหยัดดีอ่ะ
เอา
เพราะถ้ามันเกมนี่เขากินกับหน่อยกับหน่อยเนาะ <laughs> ถ้ามันลำนี่เสี่ยงโวยนะ
เทลวกนกเลย
อืมนี่ครับ อืม นี่เราเอากลับไปใหม่ครับอืม
นั่นนั่นนั่น
ดูครับแล้วความนัวมันจะแค่ไหนเนาะ อืม นี่ครับ โอ้โหนี่เนื้อสวยๆเลย เนื้อนกกระทาลาบ นี่ครับ ฟองข้าวในรอบแรกก็ตักออกก่อนนะครับเนาะ
ที่ใส่
ทางด้านนี้น้ำก็เดือดละ
พวกเครื่องในพวกหัวพวกอะไรต่ออะไรมันลงไปต้ม
เฮาก็จะใส่ มีไข่ด้วยเนาะ
ไข่ด้วย
ต้ม ต้มมาซดน้ำซุปร้อนๆโอ้โหอย่าให้เหลือครับ อืม
รอมันเดือดสักพักแล้วก็ตักออกมา
อ้าวนี่ อืมครับหมักเครื่องแบบถึงๆเลยเนี่ย
ต่อไปเราจะทำการปรุง อันดับแรก
อ๋อที่พูดมาตะกี้ยังบัใส่เตื้อ
มะนาวลงไปเลย
<laughs> ปรุงก่อน โอ้โหลาบเต็มหม้อเลย
บีบบีบมะนาวไป
นี่ลวกหนึ่งน้ำนะนกซุกง่ายเนาะ ดูครับ
มะนาวลงไป
เรื่องลาบไว้ใจป๋าครับ ขายลาบมาก่อน ต่อไป
พริกป่น
พริกป่น
สองช้อน
โห นกเยอะนะป๋า
สามซ้อนสี่ซ้อน
มันเผ็ดไปก็ไม่อร่อย
เดี๋ยววัยรุ่นปรุงเอาไม้เนอะ <laughs> อันนี้คนเฒ่าปรุง
ตามด้วยเกลือป่นเกลือป่น
สูตรวัยรุ่นปรุงเอาไม้วะ
เกลือป่น ผงนัวผงนัว
โอ้อันนี้ยังอยู่ยังเก่า
ปลาร้าใส่ไหมป๋านี่
ไม่ใส่
ใส่กันนัวนะ นั่นแหละครับโกนลาบแล้วครับเนี่ย ช่วงนี้เขากินซุกๆไปกันเนอะ ท่านผู้ชม ได้ยินข่าว
ตามด้วยหอมผักชีลงไปเลยครับ
ของดิบๆมัน ไอเป็นงัวเป็นควายติดโรคกันอยู่ มากินนกไปก่อน อ๋อครับ
เดี๋ยวทำการชิมก่อน
ทำการชิมเอา สุดยอดเลยป๋า อ่อนอร่อยหน่อยเดียว <laughs> อ่อนอร่อยหน่อยเดียวทำยังได้
ได้แล้วได้แล้วนะ
ได้แล้วเหรอ นึกว่าอ่อนอร่อยหน่อยเดียวเนี่ยปรุงยากเนี่ย
เอาชิมดูดิ
อืมมา
ขาด
เดี๋ยวตากล้องชิมก่อน
เพราะว่าพอดีนะ
อืม
ฮะ
ได้
ไม่ได้เนาะ
อืม แต่วัยรุ่นนี้ต้องปรุงอีกหน่อยนะ
อ่าใช่
เอาเปรี้ยว
ต่อไปปรุงต้ม มา
เอา เอามามาหาต้ม
บีบมะนาวลงไป
ไม่ไม่ปิดไฟแล้วปะ
พี่ดอก
ปิดปิดไฟเลย
ปิดไฟเลย เอามาปรุงต้มครับนี่ เดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม ความนัวได้ยังความเค็ม
ได้แล้วขาดมะนาวนิดเดียว
อ๋อ เจ้าเขาใส่เกลือไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขอมะนาวเพิ่มก็จะได้ละนี่ต้มครับ ต้มแบบนัวๆอ่ะ
ใส่พริกสัก เกือบเต็มช้อนอ่ะ
มันจะหอมนะนี่
อืมจะหอม
เอาพริกแล้วผงนัวครับ ปรุงแบบจมจ่อมกลมกล่อมนะ
สีสันสวยแล้ว
อืมเดี๋ยววัยรุ่นไปเติมมะนาวหน่อยด้วย อืมครับ นกกระทาปิ้ง ก็ อุ้ยน่ากินมากเลยนี่ เดี๋ยวเราจะกินกันคาเตากันเลยครับ โอ้ย
โอ้โห
ป๋าเอาไปแล้วหนึ่งน่องเอาป๋าชิมเลยป๋าชิมก่อน
นี่เอ้า โอ้โห
ป๋า
ย่างนกกระทา
ป๋าดูทดลองก่อน
อืมหอมนุ่มดีอร่อย
นุ่มเลย
อืม
โอ้ยป๋าขอสักขาด้วยนี่
เดี๋ยวจะเอาไปให้ขา
มันต้องกินคาเตาอย่างนี้แหละ ขอแบบใหญ่ๆนะครับ
อืม
มาแล้วมาละ โอ้โหร้อน มายังห้อนเลยนี่ อืมหอมมากเลยป๋า
อืม
สุดยอดเลย กินก็ตำส้มเนาะ จิ้มน้ำจิ้มไก่หน่อยอร่อย น้ำจิ้มแจ่วกันแหละ อืมมาครับเมนูแรงนี่ของเรา หลากหลายมากมีทั้งลาบ มีทั้งต้มสูตรวัยรุ่น <laughs> อันนี้สูตรคนเฒ่าครับ แล้วก็มีแบบย่างด้วย แล้วก็มีซ่า มันจะซ่ากุ้งเต้นนะมันเต้นแล้วนะ อ้าว
กุ้งหลับในอ่ะเอา
กุ้งหลับในแล้ว
ประเดิมเลยประเดิมเลย
อ่าฝาแต่ว่าซดนะครับเนาะ
ซากกุ้ง ครับคำใหญ่
อืมนี่ครับ ฝาประเดิมหมดละ
ตามด้วย หมักลิ้นไม้ อืม
ย่างนะอันนี้ย่างเฉยๆเลยนะป๋านะ
อืม
ดูครับ
ให้ยาของตัว
นี่เดี๋ยวคนมาดอยเล็งอันนี้ไว้ <laughs> เล็งนกนี่
มากินกึม
เล็งนกย่างนี่โอ้โหนี่ลาบก็น่ากินครับ มาครับสมาชิกทุกท่าน เอาให้ป๋ายาวๆไปก่อน นี่ต้ม
ลอยๆไปก่อน
ลอยๆไปก่อนอ่า
ต้มนกกระทา
ดูถือเขานึ่งอ่ะ ปัดโท <laughs> ดูความหิวระดับไหนเลเวลเลเวลแปด <laughs> เกือบสิบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนกมันจะเย็นก่อนมากิน
อ่า อ่าครับท่านผู้ชมคนบนดอยอดไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปชิมกันนะครับนี่ นกย่างนะครับเนาะ ดูครับ อร่อยมากไม่เกรงใจนะขอน่องนะ อืมนี่ครับอ้าว ติดใจมากครับน่องมันนี่อร่อยมาก หอมมากเลยเนี่ย ถ้วยมานี่ ถ้วยมาทำไมเกะกะมากเลย มันต้องเอาเข้าก่อน ขอเข้าหน่อย <laughs> ตอนนี้ทีมงานย่างเขาไง มีหลายชีวิตนะครับกำลังเฝ้าเนี่ย แต่อยากจะบอกว่าอร่อยมากครับทีมงานนี่ อืมย่างอร่อยเลยป๋า มันอร่อยที่คนหมักหรือว่า
กินได้ทั้งกระดูก
อืม อีกตัวหนึ่งครับที่เด็ดมาก ลาบนะขโมยทีมงานมาแล้ว ลาบนกกระทา สูตรอีสาน นี่ก็ผัก น้องเพกาผาขมแต่อมหวานนะ อืม หวานเป็นลมขมเป็นยา สุดยอดเลยป๋าอ้าวป๋าผัก
อืมวางลงอ่ะ
อืม ขอจ้อนกลางมาก
แล้วก็เอา น้องน้อง น้องมา
อืม
มานี่
อือ เอ้ยนี่สูตรวัยรุ่น น้องมัดนี่สุดยอดละ
เจ้า
สูตรวัยรุ่น
มันต้อง เค็มๆส้มๆนิดๆ
มา เอาละถึงหัวถึงเอ้าตกไปละ ไอ้เหมาเลยมาถ้วยเนี่ย
มามา
อร่อยครับ นี่ ก่อนกล้องจะตัดนะกล้องห้อนแล้วเดี๋ยวนี้ หอมมากนี่เนื้ออกมัน อืม กินจนกล้องตัดไปเลยคลิปนี้ ดู อืม อร่อยครับ มันย่างอร่อยมาก
บางทีไม่แซ่บนะ เนื้อลาบ
อืมป๋า ย่างนี่แจ่มมากนะ
หาอุ้ย หาอุ้ยเห็นอ่ะ
ดูครับ แล้วก็มักง่ายๆเนาะกระดูกมันต่อนอน
นกกระทาย่างสุดยอดเลยแล้ว
อืม
ใครใครในห้องไอ้นี่
ตื่นเลยเนี่ย
ก่อนกล้องจะตัดนะครับ ขอลาบกุยลาบกำ
โต๊ะในหมู่บ้านเนี่ยก้าเนี่ย
ต้มมันกำ วันนี้เหมาแล้วเนี่ยถ้วยนี้ของเหมาคนเดียว
โอ้ชามวัยรุ่นหมดเลยอ่ะ
นะครับวันนี้ก็ป๋าก็เพลิดเพลินกับเมนูนกกระทานะ ทำเองกินเองนักเลงพอโอ้โหนี่นกกระทาย่างอร่อยมาก
อาหาร
อื มเห็นไหมครับป๋าติดใจนะ วันหลังเอาเอาทีละยี่สิบตัวเลยดีไหมมาย่างเนาะ
กินได้ กินได้ทั้งกระดูก
อืมย่างมาลาบมาแกงก็ได้ครับ สุดยอดจริงๆ
โอ้เจ้า
อือ นะครับ อ่ะป๋าชิมให้ท่านผู้ชมดูอีกหนึ่งคำนะครับ
อืมอร่อย
กับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆอีกหนึ่งคำนี่ นะ ก่อนจะจากลากันไปนะครับเอ้า เป็นไงครับป๋าวันนี้เมนูวันนี้ถูกใจไหม
อันนี้สุดยอด
อันนี้เหรอ
อะไรเนี่ย
บลิ้นไหม เอามากับเนาะ
ลิ้นไม้ลิ้นไม้
กับลาบกับย่าง
กา
กับต้มนกกระทาเนาะ สุดยอดนะป๋า
อีสานเรียกหมากลิ้นฟ้า
หมักลิ้นฟ้าเอา
อืม ทางเหนือว่าลิ้นไม้ทางนู้นลิ้นฟ้า ภาษากลางอ่ะ
กา
เพกา
ลิดไหม
นี่ครับ สุดยอดครับหวานเป็นลมขมเป็นยาเหรอป๋าชอบมาก โอเคป๋าลาท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> ลาง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ